สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออเอาบัดดี ที่เก่าละเลยก็ได้ แต่ว่า ทุ่มก้อนคือจะบ่เปลี่ยนเจ้
สุมกรนิติ
แต่ว่าเลขสองตัวมัน เป็นตานั่นอยู่ ขาลงล่างได้ก็ลง
หมายถึงว่าที่มาตอนแรกมันบ่ครับ
เออที่มาตอนแรกสองหาง
ตอนแรกนี่ หนึ่งซีซีมาก่อน
หนึ่งสี่สี่มาก่อน แล้วก็มันค่อยมาขึ้นอีก
เกียรสาม
ขึ้นคืนนี้เจ็ดสาม
ครับ
เจ็ดสามนี่ ก็คำมากก็เลยมานอน มันก็เลยมีผู้ว่า เออ เขาเลยว่าเขาเรียกมาให้นั่นแหละเขาเรียกเจ็ดสามน่ะมาให้
ครับ ครับ
ทั้งหมดก่อนแต่ทีมันมาก่อน
มาตอนช่วงหลังหวยออกบ่กี่มื้อ
เออ นั่นแหละช่วงนั้นมาก่อน แล้วมานอน มือก้อนนี่ เออมือก้อนเออมือวานมือมีมือก้อนนี่ มานอน ก็ที่นอนเปียนี่แหละหังว่าจะได้รับดอก
ครับ
มันก็เลยมีภาพอีหยังขึ้นมา เราเห็นหลายอย่างหลายเนี่ยวานสิเลขที่ขึ้นมันก็บ่ขึ้น โดนพี่มันจะค่อยสอดขึ้นมาอีก
ภาพ
ภาพซุ่มที่เขามาฟ้อนมาหยังให้เบิ่งซุ่มไม่ยาไม่ยิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นคนก่อน
เออ
<coughs> อันนี้คือยังบ่ทันได้หลับดินะครับเนาะ
บ่
ยังบ่ทันหลับ
บ่รับจักเที่ย
บ่หลับ
อืม
คือขึ้นมาเห็นในในตาเฮานี่ล่ะ
เออคือขึ้นมา
คนมาฟ้อนกันว่าติ
อืมสิมี สิมีประเทศที่โอเปียน่ะขึ้นมาก่อน
เอธิโอเปีย
อืมซุ่มบักไอ้ นุ่งน้อยห่มน้อยน่ะซุ่มอ้อยๆเงี้ยซุ่มมุยอ้อยเงี้ย
สมใส่ตับใส่ผ้ากระเตียวเน็บบ่ครับ
เออ
อ๋อผิวค่ำๆอ๋อ
ซุ่มบักหัวยองๆมา แต่ว่าเขามา เขามาเป็นกลุ่มซุ่มนั่นเขาฟ้อนมาน้ำทาง
ครับ
อืม โดนเติบมันก็เลยหนีก็เลยหายไป จังแม่นค่อยคนไทยขึ้นมา
คนไทยมาอีก
เออ คนไทยบ้านกับผู้หนึ่งก็สิแม่นางย่องๆนะไป
ครับ
ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละฟ้อนอ้อมอยู่
โอ้นี่มาแปลกเนาะ
อืมให้มันจับลัก
จับลัก
อืม
ลักไม่ที่ลี่นี่บ่ครับ
เออลักที่สักไว้ผู้นั่งนั่นแหละจับ
เนี่ย
แต่ว่าซุ่มนี่ฟ้อนอ้อม นั่งจับไม่อยู่นั่ง
ผู้หญิงคือผู้ชายนางจับหลัก
แม่ยิ่ง
ไม่ยิ่งนางจับหลักวะติ
อืม
เนี่ยลักที่ลี่สิว่าเป็นเลขหนึ่งตัวที่เขาให้เป็นเลขวิ่งกันบ่สันครับ
จังว่า ก็คืดอยู่ แต่ว่ามันมาผิดแต่ว่า ย่ามผู้ฟ้อนเกี่ยวมันมีผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
ฟ้อนอ้อม ถ้ามันมีมาแต่ไม่ยิ่งมาทั้ง โอเค
ครับ
คือเลขตัวก้อนนี่เขาเปลี่ยนเลย
อืม
อันนี้มาซับกัน กระโดนไปภาพก็ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม ภาพมันก็ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมเราก็เลย ว่ามันมีหยัง ก็คือโซลาร์ตาต้องที่ตายเมื่อไฟนี่แหละ
เออโอ้เป็นจอภาพคล้ายๆเป็นจอภาพเลยให้เราเห็น
อืม เออ เออแต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
อืม ว่าที่เอาล่องมึงมันบ่ขึ้นจากเทียตัวนั้น
อืม เลขตัวเก่าหันบ่ขึ้นมาจากเทื่อบัดนี้
บ่ ตัวได้กระยาขึ้นมานี่คือบ่ขึ้นซ้ำ
อ๋อ
คือทีเดียวจบ เพราะว่าเขา ขันมันมาให้ก็ให้แบบไหน
ครับ
คือคือว่าง่ายๆคือมาแก่ตัวงวดบางนึง
มาแก้ตัวงวดที่แล้ว
เออพองวดที่แล้วเขาถือเลขบ่ถึงมันบ่ล่ะ
ครับ
มันหนีแต่ละตัวมันบ่
ครับแมนแมนแมน
สมมุติว่าสองตัวก็หนีไปแต้มนึง
เจ็ดสามก็ออกเจ็ดสอง
เออ
ศูนย์แปดก็ออกศูนย์เก้า
เออนั่นแหละมันหนีไปอย่างละแต้ม
ครับ
คือบางงวดนี้ตามที่เขามาให้ตามหลัง คือบ่สูง
เลขบ่สูง
อืม ก็ที่ว่าเลขบ่สูงมันขึ้นมาพร้อมกันเพียบมาทีเดียวเลยเนี่ยมาน้ำกลนกันเลย
ครับ
แล้วก็มาโดนบ่มีอีหยังมาบางบ่มีเขาก็มาของเขาแก่งๆก็โดนเติบพุ่นละเขาก็นั่งเบิ่งอยู่
ครับ
จังค่อยๆล่างๆหายไป
คนเนี่ยหายไปแล้วบาดเนี่ย
ตัวเลขนั่นแหละ
โอ้ตัวเลข
เออตัวเลขตัวที่มันขึ้นมารุ่นนี้แหละมันหายไปเลย
เอ้า โอ้หลังจากที่คนฟ้อนเสร็จคนเอธิโอเปียฟ้อนเสร็จไป
อืม
คนไทยฟ้อนแล้วก็ไป
เออ
บาดนี้ตัวเลขมาบาดนี้
โดน
โดน
โดนเติบตัวเลขมันค่อยขึ้นมา
อืม
ขึ้นว่าอันที่บ่ขึ้นพุ่นละเพราะว่ามัน ตามันก็บ่เคยอีก
ครับ
แล้วมันสิมีเวียนหัวอยู่หน่อยนึง คือเขาสิอยากรับ
ครับ
อืม ก็เลยเนื่องสิเนื่องขึ้นว่าสิเนื่องนั่นแหละแต่ว่าตาบ่มึน
ครับ
เพราะว่าลักษณะนี้มันจังไหนมันต้องขึ้นคือว่า
ครับ
ในใจก็เลยขึ้นมาอีก
อืมตัวไหนระบาดนี่มาอีกลุง
ขึ้นมานี่ พอดีขึ้นมานี่มันเห็นแจ้ง แจ้งให้ว่า เลขสามหางมันจะแจ้งมั้ย สี่หนึ่งหนึ่งก็แจ้ง
ไอ้หนึ่งซีซีมาที่แรก
เออหนึ่งทีสี่นี่ก็แจ้ง
ครับ
แล้วก็ เจ็ดสามนี่ก็แจ้ง
ชัดคือกัน
สอดคือกันแต่ว่ามีมีสามร้อยในเจ็ดสามคือมาฟันกันขึ้น
ครับ
คือเราเห็นแล้วคือเราเห็นแล้ว ตัวเจ็ดสามนี่
ครับ
ที่มาฝันกันขึ้นว่าเขามาอีก
เขาออกมาให้อีก
อืม
กันคือเจ็ดสามมาซ้ำแต่ว่าหนึ่งซีซีบอมาซ้ำ
คือมาซ้ำ บ่มาซ้ำ
บาทนี่พ่อรอบนี่ชุดนี่มามีตัวที่มันตรงกันกับชุดแรกบ่ครับ
มีตรงอยู่ตัวนึง
ครับ
คือคือเลขมันมางวดสุดท้ายนี่ คือมันมาสามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
เออ คือว่าตัวนี้มันใจ คือว่าตัวนี้มันใจอยู่
อืม
เพราะว่ามันสิมาแล้วมันสิมาเที่ยงที่ลีแล้วมันสิบ่เปียกบ่ดินบ่ด้านนี้ คือเหี่ยงกันให้เฮาเบิ่งคักๆแล้วโดนๆมันก็ค่อยจางไป
คือ <coughs> คือปรากฏขึ้นมาแล้ว บ่มีว่าสิหมุนไปหันหมุนไปนี่สิแยกออกจากกันแล่นเข้ามาหากันบ่มีการ
อืม เออ
แล่นไปไส
เออสิบ่คือกูเทีย
ครับ
กูเทียนี่คันมันสิเข้ามานี่มันสิเลียนอ้อมกันอยู่โซนสิเข้ากันได้
ครับ อืม
นี่แหละ ก็ยังบ่ยังบ่ขึ้นอีกแล้วก็ยังบ่มีหยังอีก
สามศูนย์สองว่าติ
อืมสามศูนย์
ให้ว่าตัวนี้ ถ้าสามารถบอกได้บ่ครับเอาสามารถสามารถเว้าได้บ่ว่าโตสามศูนย์สองนี่เป็นตัวที่ชัดเจนที่สุด
อืม
แม่นบ่ครับ
เพราะว่าเลข เลขโตที่มันปิดท้ายนี่มันสิมาแจ้งกว่าหมู่แล้วก็เด่นกว่าหมู่
อืม
คือมันสิบ่ตีงเคียงไปไส
ครับ
มันสิมันสิยืนอยู่กับโตเลย
ครับ
ยังค่อยว่า จนว่าจนว่าอยากให้เปลี่ยนเลขวิ่งแต่ว่าขันเปลี่ยนเลขวิ่งขันว่าเป็นแต่เปลี่ยน
ครับ
มันจะมีมาซ้ำอยู่ สมมติว่าคนฟ้อนมันบ่
ครับ
ผู้นั่งอยู่เครื่องกับพันจับหลักทั้งที่หน้า
จับลักที่รี
เออ เพราะหลักมันตีเป็นหนึ่งก็ได้
ครับ
ไม่ยิ่งเขาตีเป็นสี่อยู่แล้วเป็นบ่ล่ะ
แม่นครับ
นั่นล่ะ แต่กาดบ่เนี่ยนี่ที่เป็นสิบสี่สี่สิบเอ็ดก็ยังบ่รู้จัก
ครับ
แต่ที่มันมาแรกๆมันมาหนึ่งสี่สี่เป็นบ่
แม่นครับ
อืมข่อยมาเจ็ดสาม
ครับ
แต่ว่างวดสุดท้ายเมื่อก่อนนี่แหละ
ครับ
งวดสุดท้าย ที่มันมา
ครับ
มันเป็นศูนย์โอสามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง
อืม นี่แหละตั้งนั้นมากหมู่บ้านก็บ่มีหยังหมู่บ้านก็เฮ็ดมากหมู่บ้านก็บ่มีหยังหมู่บ้านก็เฮ็ดเบิ่งอยู่
ครับ
แต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดยากดอกถ้ามันสิมาน่ะมันก็มาตามเฮาอยู่ดอก
ครับ
คันบ่ตาบ่งิก ก็เป็นง่วงอยากนอนจังซี่กันเฮาเคลิ้มไปเห็นโลด
อืม ครับ
นั่นน่ะ ก็คือกูเทียนน่ะที่มันมากูเทีย แต่มันมากูเทียมันตามันสิงิก คือตามันสิงิกแล้วมันมันสิมาเตียนแล้วก็สิง่วงมัน
ครับ
ถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาสิง่วงสิเฮาสิหลับสิเฮาสินั่น
ครับ
แต่ว่า
ตาเฮา อ่าตาเฮาสิงิกเนี่ยคือมันสิ คล้ายๆกับสิ
เออคือบอกง่ายๆคือตาสะเม็นนะ
ครับ ตาสะเม็นเนาะ อืม
แต่ว่า คิดว่า ตามที่ฟังเสียงเลขผู้อื่นหรืออีหยังกันเขาก็บ่ขึ้นสูงเลย
ครับ
ก็บ่มีผู้เลขสูง
สามศูนย์สองนี่ก็ถือว่าต่ำนะศูนย์สองต่ำครับ
เออศูนย์สองต่ำ
ต่ำ บาทนี่เมื่อกี้ลุงว่า ฮอดคิดว่าอยากอยากสิเปลี่ยนเลขวิ่งนี่ถ้าอยากสิเปลี่ยนนี่อยากสิเปลี่ยนเป็นตัวใดครับ
ถ้าสิเปลี่ยนเป็นเลขวิ่ง ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสามเราก็บ่มั่นใจปานใดมันบ่ล่ะเพราะมันไปติดอยู่เลขสามตัว
ครับ
นี่ล่ะคือคือว่าสิเปลี่ยนนี่ล่ะคือว่านั่งอยู่ผู้เดียวขันมาคือสิเปลี่ยนเลขวิ่งบ่ว่าซั่น
ครับ
ผ่านมานี่ล่ะเขาว่าฟอนในเบิ่งจับหลักนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งมันก็มาแห้งอยู่เพราะว่ามาก่อนหมู่เนี่ยหนึ่ง
แม่นครับหนึ่งมากกว่าหมู่เลย
อืม คิดว่า บ่จำเป็นก็เปลี่ยนก็ได้
ครับ
คือคือคือวิ่งก็ที่วิ่งก็วิ่งไปเดียวเลย
หนึ่ง
วิ่งหนึ่งเลย
ครับ
คิดว่าก็สิบ่เป็นอย่างหรอกคือสิบ่พลาดหรอก
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งนี่มันก็บ่ติดโดนแล้วมันบ่ล่ะ
<coughs> แม่นครับ
มันก็หัวก็ขึ้นมาให้เห็น
การสรุปแล้วก็คือมีเลขอยู่ เอ่อเลขวิ่งนี่ก็คือวิ่งหนึ่ง
ครับ เนี่ย
บาทนี้ เลขสามตัวงวดนี้ก็เลยมีสองชุดบาทนี่
เออมันเป็น
คือหนึ่งสี่สี่กับสามศูนย์สอง
อืม
นะครับ หนึ่งสี่สี่กับสามศูนย์สอง เดี๋ยวซูมจากหน่อย มืด <laughs> เดี๋ยวหันหาทางแข็งแจ้งก่อนเออแจ้งแล้วบาทนี้ นี่เนาะ
คือว่า
ครับ
คือว่าตัวตัวสุดท้ายนี่แหละ อยากอยากให้เรียนอยู่อยาก
อยากโอ้อยากมั่นใจตัวสุดท้ายนี่หลายกว่าหมู่แม่นบ่ครับ
เออเพราะว่าจะตัวสุดท้ายมันมามันมาซ้ำมู
แต่ว่าเลขวิ่งเข้าวิ่งวิ่งวิ่งหนึ่งเลยลุง
ถ้าเรียกวิ่งหนึ่งนี่ ถ้าถ้าวิ่งหนึ่งถ้าเฮาอยากวิ่งหนึ่งก็ได้
ครับ
พยายามวิ่งสามสองไม่ต้องวิ่ง
ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักหนึ่งก็เอาเอาเลขสามไป
เออเอาเลขสามไปวิ่งเออเป็นตัวรอง
เป็นตัวรองเนาะ
เพราะว่าเขาก็จะเรียนจงจงเขาก็ได้ เขาก็ ก็เรียกแต่ผู้มากนะ แต่ที่มั่นใจอีหลีก็ คือว่ามันสิบ่พลาดคนละหนึ่งก็ได้คันเขาวิ่ง
หนึ่งนี่คือสีบ่พลาดดอกเนาะ
อืม
สามศูนย์สองนี่เป็นตะมาลางบ่ลุงศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์สาม
แต่มันมามันมามันบ่แยกกันมันมันเว้ายาก
มันกอดข้อกันเลย
มันมาน้ำกัน
โอ้ กอด
ถ้าถ้าเฮาสิเว้าได้ก็คือถ้ามันสิลงล่างได้ก็คือเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อืม
ถ้าสิไปล่าง
เนี่ยเพราะว่ามันมาสองตัวเนี่ย
โอ้โอแมนครับแมนตัวแล้วเนาะ
เพราะว่าทุกนี้มันยืนกันมาสามตัวหนึ่งทีทีมันก็มาสามตัวมันบอก
ครับ
สามศูนย์สองเนี่ยมันก็มาสามตัวแต่มันมาผิดหมู่ก็คือเจ็ดสาม
ครับ ที่มาสองตัวแค่นั้น
อืมที่มาสองตัว
แต่ได้คิดว่าถ้าสิลงล่างนี่เอาเป็นเจ็ดสามซะ
ถ้าที่ลงล่าง อืมถ้าที่ลงล่างก็เป็นเจ็ดสามซะ
ครับ
ลงได้
ครับ
ว่าแล้วตามหลักก็คือว่าสิบ่พลาดตรงนี้
งวดนี้มันบ่ครับ
อืมเพราะว่าก็มั่นใจ
ผมมักอยู่ที่เลขวิ่งหนึ่ง
แต่ว่าเฮา เฮาบ่ได้ขนิ่งเคียงเคียงเฮาบ่ได้คิดคือตะกี้
ครับ
ที่งวดที่มันพลาดที่งวดที่มันพลาดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งทั้งบนทั้งล่างมันนั่น
ครับ
เป็นเลขขนิ่งอยู่
ครับ
เพราะว่างวดนี้ให้ไปแล้วก็คือบ่ขนิ่ง
บ่ได้กังวลอีหยังเลย
บ่ได้กังวลหยัง
มักนี่ลงถ้าสี่ตัวที่มากที่สุดก็คือสามศูนย์สองเนาะถ้าสีเน้นกับเน้นตัวนี้แหละมันบ่
เน้นตัวนี้ กับเจ็ดสามก็เน้นเนี่ย เพราะว่ามีสิทธิ์ หลายที่สุด
เป็นล่าง มีสิทธิ์เป็นล่างเนาะ
สองอันเออ แต่ว่า
อ๋อเป็นไว้สองอัน
แต่ว่าหนึ่งสี่สี่มันมากกว่านี่กับบ่แน่คือกัน
เนื้อสิไปอยู่ สามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งสมองหนึ่งสี่สี่
ก็จังว่า อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะครับลุง เลขสามตัวนี่ตอนห้าศูนย์ศูนย์นี่มันออก มันออกเป็นเลข
ออกแน่
เลขสามตัวล่างดิ
เออ
สามตัวหน้าสามตัวหลังนั่นบ่
อืม
ชุด
ที่ที่งวดช่วยงวดก่อนเขาให้ไป
สาม แมนวันนี้หนึ่งซีซีกับสามศูนย์สองกับกับบ่แน่อาจสิมีตัวใดตัวหนึ่งไปเป็น สามตัวหน้าสามตัวหลังกับมีโอกาสเปลี่ยนไปได้คือกัน
ถ้าอยากได้คืองวดเดียวจบนั่นเอาแล้วบอกมันเข้าแล้ว
ครับ ครับ
คือเอารางวัลที่หนึ่งไปก็คือจบบ่มีอีก เลยบ่เอา กินที่โดนๆเนี่ยอย่ากินที่เดียว
ครับ
ก็บอกว่าเพิ่นเข้าใจฟังมาทุกคนนะอย่าเพิ่มอย่ารวยไว้เลย
คือ ปู่เคยบอกไว้ว่างวดสุดท้ายที่ให้เนี่ยจะให้หกโต
เออ เออ
สิให้รางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่าขึ้นมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาให้แล้วขึ้นมาพอแล้ว ขึ้นมาเทียมเบิ่งแล้ว แต่มันสิมีตัวหนึ่งมันแกล้งออกมาละสามตัวโอ้เอาห้าตัว
ครับ
แต่ว่าตัวที่ว่าเฮาบ่เอานี่ เฮาว่าบ่ทันเอาคือกินเลขทุนนี้ไปก่อนเหรียญเลขทุนนี้ไปก่อนเพราะว่าคันเฮาเอาลอตเตอรี่คือมันงวดเดียวคือกูปี
อืม
ถ้าเบิ่นมาให้ลอตเตอรี่งวดสุดท้ายนี่คือจบเลย
เพิ่นสิบ่มาอีก
บ่มาอีก
ปีนั้น
อืมปีนั้นนอกจากปีรุ่น
โอ้แสดงว่า มันมีขึ้นมาน้ำกันหาโตอยู่แต่ว่า
มันมีขึ้นมาหกตัวนะ
ครับ
แต่ว่าตัวหนึ่งมันเข่ามูบ่ได้คือว่าเฮาบ่เอามันสิบ่เข้าเลย
อ๋อ <coughs> มันสิมัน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 มีปรากฏหกตัวอยู่แต่ว่า
อืม
มันไอตัวหนึงไอตัวหนึงนี่มันบ่มีหม่องเสียบเข่า
เออเพราะว่ามันก่อนที่บ่มีหม่องเสียบเขามันก็มีอยู่แต่ว่าเฮาว่าเฮาบ่เอา
อ๋อ บ่ทันได้เอา
เออบ่ทันได้เอา
หกตัวนี่บ่ทันได้เอาดอก
อืมบ่ทันได้เอาเพราะว่าถ้าเฮาหกตัว
ครับ
ก็คือจบไปเลยปีนี้
อื มบัดนี้เพิ่นก็เลยไปเลยบัดนี้
เออมันก็เลยไปเพิ่นก็
ครับ
บาดเพิ่นสิไปเพิ่นก็ถิ่มหนึ่งซีซีนี่ละไว้ เท่านั้น
อ๋อ เพราะว่าเขาบ่เอาหกตัวเพิ่นก็เลยทิ้งหนึ่งซีซีไว้ให้งวดนั้นอ๋อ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 เข้าใจแล้วครับบาทนี้
เออ
อ๋อ ตอนนั้นบ่ได้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะที่ว่ามันมามันมาหกตัวอยู่แต่ว่าลุงบ่เอามันก็เลยบ่เทียมกันเข้ามามันก็เลยหนีไป
เออ มันจะมีตัวนึงอ้อมหมู่อยู่หั่นล่ะ
ครับ
หาหม่องเขาคือคือแบบว่าให้กูเขาน้ำแนงสินะ
ครับ คันกูบ่เข้านี่บ่ครบหกตัวดิ
เออเพราะว่าเพราะว่าเฮาได้เว้าไว้แล้วว่าเฮาบ่เอาสินะ
ครับ
แต่เฮาว่าเฮาเอาเอาเออเอางวดสุดท้ายก็งวดสุดท้ายก็สิเข้าปั๊บเลย
ครับ
นั่น
ก็ที่เขาเป็นหกตัว
อืมเข้าเป็นหกตัว เฮาก็เลยบ่ทันอยากปล่อย
เอา แต่ว่าก็ ปกติช่วงที่เพิ่นมาเพิ่นสิมาช่วงหน้าดำหน้าเนาะหน้าหน้าหน้าจังซี่แต่ว่าหลัง
เออ แล้ว เกี่ยวเขานี่คือจบเลยบ่ต้องถามกัน
เกี่ยวข้าวนี่คือจบ ก็แสดงว่า ช่วงนี้ไปนี่ก็อีกยังอีกหลายงวดอยู่คือกัน
เออก็ยังว่า
ครับเดี๋ยวงวดสุดท้ายพุ่นละช่วงสิเข้าเกี่ยวข้าว
เพราะว่ามันอยู่ในใจอยู่แล้วตัวนั้นนะ
ครับ
ว่าระยะใดเพิ่นสิไป
อืม
ระยะใดเขาเที่ยว
ครับเฮาฮู้เวลาของเพิ่นอยู่แล้วว่าเพิ่นมาตอนใด
เออเพราะว่า เพราะว่าเป็นยังไงเพิ่นก็ต้อง เพิ่นต้องเตรียมเฮาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเพิ่นสิไปคือเพิ่นสิยังไงนี่
ครับ ก็คืออ่าเป็นปูที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ เฮามองเห็นนิมิตเห็นตัวเลขนี่ล่ะ
อืม
เนาะ แต่ว่าฮู้กันว่าต่อไป เอาก็ถือว่า ชัดเจนแต่ว่ามีเพิ่มมาหนึ่งตัว
อืม
ตัวใหม่คือสามศูนย์สอง
เท่านั้น
ตัวเก่าคือหนึ่งสี่สี่กับเจ็ดสามแล้วก็ อ่าลุงมั่นใจตัวสามศูนย์สองมากกว่า
อืม
นะครับแล้วก็ ถ้าจะเป็นล่างกับเจ็ดสามนี่อาจจะเป็นล่าง
เพราะว่าเพราะว่าขันก็ที่ว่าเป็นอย่างคือให้เจ็ดสามเป็นล่าง
ครับ
เพราะว่ามันมาคู่หนึ่ง
ครับมันบ่ครบสามตัว
เออมันมาแค่สองตัวแต่ว่าสาม สองหาง ที่หนึ่งที่สี่กับ สามศูนย์สอง
ครับ
มันที่มันที่ลงไปได้เพราะว่ามันมามันมาของชุดของมัน
ครับ ครับ มันมาสามตัวแล้วกอดข้อกันมาออมลอม
เออมันมาสามเออมันมาสามตัวเลย
ครับเพราะนั้นสิเอาลงล่างก็เป็นไปบ่ได้
อืม
ครับเพราะมันเป็นเลขสามตัว เอาโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนนะครับล่าสุด อ่าลุงตาทิพย์ เมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดละครับ
อืม
สิบเอ็ดแล้วก็เหลืออีกอยู่ห้ามื้อ ก็ฮอดมือเลขออกโดยจังไดก็มาลุ้นกันถ้ามีความเคลื่อนไหวจังไดก็เดี๋ยวก็สิเข้ามาติดตามอ่า เบาสู่ เอฟ ซี ฟังคือเก่าล่ะครับลุงจังไดมื้อนี้ก็ขอบคุณลุงหลายๆครับเขาง่ายกับบ่ทันได้กินลงคลิปซะก่อน <laughs> ขอบคุณครับลุงคร
เออัเอา
บ